อ่ะสวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแผนการลงทุนประจำวันพฤหัสที่ สิบแปด เนาะ พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลย เอส ห้าสิบ เนาะ ก็ล่าสุดราคาลงมาปิด gap ตามคำพยากรณ์ เก้าแปดศูนย์ นะ ซึ่งกรณีที่เขาลงมาปิด gap บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีครับ พอราคาเขามีการทิ้งไส้เกิดการกลับตัวขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ เก้าแปดหนึ่ง ก็เป็นสัญญาณในการเข้านั่นเอง ก็เข้าได้เกือบปลายไส้นะ ได้ต้นทุนที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังรันกำไรอยู่เนาะ แล้วก็ยังกลับมายืนเหนือ demand zone ได้สำเร็จหลังการปรับลงมาทดสอบนะครับ ก็คาดการราคาในการขึ้นไปทดสอบในแนว supply zone โซน หนึ่งพัน จุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีครับสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราแล้วก็ผู้ที่ถือหุ้นอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูในผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปครับ Bitcoin บี ที ซี บี ที ซี เนี่ยล่าสุดรูปแบบของราคา ยังไม่ค่อยสวยนะ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือ ยังปรับ rebound ได้ไม่ค่อยชัดเจนนักนะครับ ยังปรับตัว rebound ได้ไม่ค่อยชัดเจนนัก ซึ่งโดย pattern เนี่ยเนื่องจากว่าเขามีการทำ oversold แล้วแหละ ก็เป็น oversold ยก low ซะด้วยนะครับ เป็น oversold ยก low ซะด้วย ก็ลุ้นครับว่าในแท่งกลับตัวตรงนี้เนาะอีก สิบสอง นาทีเนี่ย เขาจะเป็นแท่งยืนยันการกลับตัวเพื่อ rebound ขึ้นไปทดสอบแนว หกหมื่นสองพัน ห้าร้อย หรือเปล่าเนาะ แต่ตราบเท่าที่การดีดตัวรอบเนี้ยครับไม่สามารถทำ high สูงกว่า หกหมื่นสามพันสองร้อย ได้ ใช้กลยุทธ์ดีดเด้งขายเป็นหลักนะครับ ใช้กลยุทธ์ดีดเด้งขายเป็นหลัก คือมองในระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวดีดตัวแหละ แล้วก็จะไปทดสอบแนวเส้นแดงเนาะ ถ้าต่ำกว่า หกหมื่นสามพันสามร้อย โดยประมาณเนี่ย ก็ให้เล่นหน้าขายหรือเล่น short ทำกำไรลงมา เล่น sell ทำกำไรลงมา เพราะอาจจะลงมาทดสอบแนว demand zone อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะ ไปดูไฮไลท์วันนี้กัน ไฮไลท์ของวันนี้ครับวันพฤหัสเนาะ มีประชุมเฟด เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ก็ของแต่ละมลรัฐแหละเนาะ ก็ น่าจะคุยเกี่ยวกับในเรื่องของนโยบายอัตราเงินเฟ้อครับ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับราคาทองคำเนาะ ถ้ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือมีในเรื่องของนโยบาย คิว อี การถอนสินทรัพย์ใดๆก็ตามเนี่ย อาจจะส่งผลในเรื่องของการแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อ ก็จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น และในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ต้องมาดูในมิติครับว่าวันนี้ไม่มีข่าวกล่องแดง ไม่มีข่าวกล่องแดงเนาะ เพราะฉะนั้นโดยทิศทางก็คือราคาของตลาดเนี่ยจะขาดแรงกระตุ้น ราคาของตลาดเนี่ยจะขาดแรงกระตุ้นในการสนับสนุนการปรับตัวลดลงหรือปรับการพักฐานของราคานั่นเอง เดี๋ยวมาติดตามในส่วนของกราฟทองคำนะครับ ก็ยังคงทำ base เนาะ ยังทำ base zone เพื่อทดสอบอยู่ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาคือมันเป็นการ base เพื่อ rally หรือ base เพื่อ drop นะครับ base เพื่อ rally หรือ base เพื่อ drop การทำ base ของเขาเนี่ยอยู่ในกรอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งแปดหกแปด จนถึง หนึ่งแปดหกสอง โดยประมาณนะครับ หนึ่งแปดหกแปด จนถึง หนึ่งแปดหกสอง โดยประมาณ ซึ่งการ sideway แบบนี้มันเป็นสวิงมันเป็นสวิงเพื่อปรับฐาน แล้วเราจะเห็นว่าใน high ราคาจุดสูงสุดของเขาเมื่อวานนะครับ เขายังมีนัยยะสำคัญอยู่คือ เขาทำ high ในลักษณะของการย่อ high นั่นเอง เขามีการทำ high ในลักษณะของการย่อ high นั่นเอง ซึ่งถ้า base zone ของราคาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็มีโอกาสสูงมากในการที่จะปรับตัวพักฐานลงไปเนาะ มีโอกาสที่จะเป็นตรงนี้เป็น rally base แล้ว drop นั่นเอง rally base แล้ว drop นั่นเอง ซึ่งการ drop พักฐานเราก็พิจารณาเป้าแถวบริเวณ หนึ่งแปดสามเจ็ด ครับ หรือ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เนาะ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสามเจ็ด นะครับ ก็ยังลุ้นกับการปรับตัวลดลงมาอยู่ครับ ทีนี้จุดสังเกตหรือจุดพิจารณาอะไรก็คือ การย่อตัว หนึ่ง Sto Oversold หรือ หนึ่ง อาร์ เอส ไอ Oversold เนี่ยใน time frame สิบห้า นาทีของราคาทองคำนะครับ ถ้าเขาปิดเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้ ถ้าเขาย่อลงมาแล้วมีการกลับตัวยืนยันราคาในจุด Oversold เนี่ย ที่ราคาสูงกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการ Oversold ยก low ถูกไหมครับ ก็ต้องกลับไปเล่นหน้าซื้อทันทีนะ ก็ต้องพิจารณาในการเข้าสถานะฝั่งซื้อทันทีนะครับ เพราะว่าถือว่ายังอยู่ในขาขึ้นอยู่ ทิศทางหลักในภาพใหญ่ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเอง ตอนนี้เราเพียงแค่เล่นเก็งกำไรในระยะสั้นๆ เพื่อเล่นเก็งกำไรในช่วงการพักฐานของราคานั่นเอง อย่าพยายามสวนเทรนนะครับ วางวินัยในการ stop loss ไว้ด้วยนะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง